สัตว์เยอะเกิน
โอ้บาสหัวทิ่ม โอ้คนเยอะ เข้าฟ้า
โลโล
ใครอ่ะ หืม
มานี่มานี่
ตรงล่างเหรอ
ใช่อยู่ในหลุมอยู่ในหลุมในหลุมอันนี้มานี่ตามเขาวะ ว่าอะไรก่อนนะพี่
คนไหน ว้าว
เจ๊หน้าเขา
ว้าวเก็บหมดเลยอ่ะ
จีจีบัว แน่นอนนะคนมันโหดอะครับ
อื้อหือ เก็บคนเดียวหมดสองตีอะโหดเกิน
โอ้ได้สี่ตัวเองค่ะ ที่คนยิงแฟร์ไปกันเถอะ ไม่ได้หลับเปล่านะ โอ้ยรักข้างหน้านอนอยู่เห็นปะ
ไม่เห็น
เฮ้ยเขาเห็นไอ้ไอ้นะไอ้ข้างหน้านอนอยู่ ข้างหน้า
Marked a location.
ชิลาละเขายิงเกือบตายชิลาละ
อ่าอู้
อุ้ย เอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อนหลังถอย
แล้ว
ถอยไปตรงตรงมาใต้เนิน หินหน้านะ ที่เจ้าโดนมาที่เจ้าโดน
อืม
อาร์ค
โอ้งู
อืม มันยิง flare เพื่อนเขาก็เลยมาหากันคือว่า
ไอตัวหลังเกม
นอนอยู่บนเขาทีละ
อืม
โอ้โน จะมาเป็นอะไรก่อนเดี๋ยวเขาจะโนดตกโอเคเขาเห็นตัวหลังหินแล้ว
อืม
เช่นล็อกล็อกหินไว้ล็อกหินไว้
Marked a location.
เนาะเหลือตัวเดียว นอกจากของไม่ใช่
ไม่ใช่นี่บอท
โอเค มันมีสีขาวอยู่ตัวนึง
หมดนะ
ไม่ไม่ไม่น็อกอยู่ เมื่อกี้จะลงไปในหลุมอ่ะไม่เชื่ออะไรมั้ง ชื่อเอานี่ต้องของแจกเหรอ มันมีสีขาวอยู่ตัวนึง
อืม
เฮ้ย นั่นน่ะสิไปไหนแล้ว เอ๊ะ
เขารัดมาอีกแล้ว
ข้างหลังบอด
เขารัดพี่ยิบมาอีก
ใช่เมื่อกี้ที่รักได้เหรอ
ใช่
<laughs> เอาไปเถอะ มาเยอะ
มาเยอะมาเยอะ
มาเยอะมาเยอะ ที่มี เอ ดับเบิลยู หรือเปล่าไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้เก็บ
น่าจะมีนะ ข้างหลังข้างหลังรถมาที่รัก
ขอบคุณ
โอ้ไม่นอนไอ้เหี้ย เช็คขับรถมา เนาะขับไปเลยขับไปเลย ขับไปเลยใต้สะพานขับไปเลย
Watch out!
คุณอยู่หลังหินอย่าเพิ่งดังอย่าเพิ่งดังรอครับ ให้เจ้าหลงนอนมาสวย
ทั้งเห็นเนาะ ก็มาสิจ๊ะ
เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาดูอยู่ หมดละ
อืม
ชี้ทีบล็อกอีเขาปาระเบิดมันน็อกด้วยมาสองตัวเลย
เออ
ที่เราโป้งเลยนะกองเลยว่าเอา
ขับชนเลย
เอารถมาเอออาจชนเขา อาขับอยู่ ปักกี้ไม่กล้าแล้ว
บักกี้เขาตายไปจ้ะ
มันจะโดนคนหลัง แต่เล่นดอทอะไรอ่ะน่าจะพอดี แต่กราฟที่ไหนสะพานปะความรู้สึกเหมือนกับสะพานเลย
เสียงมาจากไกลๆอ่ะ เฮ้ยจี้มีตัวมาใกล้
Marked a location.
ครับผมเฮ้ยอันนี้แล้ว
โอ้แรงดีจริง
ยังไงสองสามนัดล่วงอ่ะ
Marked a location.
ๆยอด
ขอโทษขอโทษกดผิดกด ไปนานแป๊บของเลยชิโร่ တွေ့တယ်อืมဟုတ်တယ်အဲ့ကြောင့်ပါရှိတော့
Come on. Come on.
อ่าเจอหนึ่งตัวแล้ว
อืม
อืมอืมอืมမွေလေးလောက်တက်လာလားအော်တကောင်တက်တွေ့နေရောမအောင်
หึ พี่เห็นอยู่ใช่ไหม
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลยครับ
โอเค
ใช่ใช่เขาเขายิงก่อนเมื่อกี้ เดี๋ยวมันเขาวิ่ง เราไปเลย
วิ่งอยู่นอกวง โอเค
ตายวง
โอ้ไปแล้วอุ้ยหลัง
အဲ့နောက်ပါနော်အဲတကောင်ပဲတွေ့တယ်နောက်တကောင်ပေါ်မှာဒီကတော့အဲ့ဒီအနောက်မှာအဲ့ဒီကျောက်လုံးနောက်တကောင်တွေ့တယ်။
ကဲတော့ခင်တော့တော့မှာ
น็อกบ่ได้ ยิบยิบ
ต้องยิ้มยิ้มเลยล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ เล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องดึงนะเล่นเลย เล่นเลยโหดไปเลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยได้อยู่เหลือตัวเดียวที่รัก ไม่ต้องดึงนะ อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ช่วยกันนะ นั่นนอนอยู่นอนนอนอยู่กับเขานอนอยู่กับเขาไม่ต้องไม่ต้องขึ้นมา
นอนอยู่เลยเหรอ
ไม่ต้องขึ้นมานะ นอนอยู่กับเขาเนี่ยเนี่ยขอบวงเนี่ยเนี่ยอยู่นี่
Marked a location.
เขาเข้าเห็นได้สิงั้นอะ
อ่ะทีละแอบ มันอยู่กับเขา
เขารู้ดิ
เอ้ยมันอยู่ เอาดิ
เย้เย้เย้
เก่งจังเลยอะฮะ